ธรรมชาติ เป็นธรรมชาติค่ะเขาขึ้นมาเองค่ะ เนี่ยเขาจะบืนเนี่ย เห็นไหมคะ บืนขึ้นมาแล้วเนี่ย ขึ้นไม่ได้กลับลงไปอีก ดูคู่นี้ นิ่งเลยค่ะ สามตัวอยู่ด้วยกัน ใหญ่ซะด้วย ปลาได้ลมค่ะวันนี้ ปลาเจอลมเจอฝนก็เป็นแบบนี้ ขึ้นปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บเลย โอ้หางอะไร <laughs> ยกหางขึ้นมา โอ้ นู่น นู่นน่ะกาดำเห็นหางเขา เห็นหางเขาโผล่ขึ้นมานั่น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  นั่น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  นั่น จ้องแล้ว จ้องแล้ว เห็นแต่หางเขา อู้ น้ำวนน่ะ โอ้โหน้ำวนออกมาจากหน้าท่อกันเลยกิ่งไม้จงเลื่อนมาเลย โอ้ โหของตัวคงกลุ่มเป็นกลุ่มเข้ามาแน่เลย ไม่งั้นน่ะไม้คงไม่สะเทือนหมุนแบบนี้ นู่นนู่น นู่น อ้าวทางโน้นน่ะได้ปลาแล้วนั่นน่ะ มันได้ปลาจริงๆนั่นนั่น นั่นนะกาดำได้ปลา ตัวแป๊บเดียว นั่นนั่น เอาได้ปลาขึ้นมาจริงๆว้าวไวมาก นั่น แย่งกันนะเอาแย่งกันนะ อู้ รอบนี้ โอ้ฟังเสียงน้ำวูบวูบวูบค่ะ นี่ถ้าเข้ามาจะเป็นรอบรอบนี่นี่ นี่นี่นี่ นั่น โอ้ย โอ้ เสียงน้ำจะวูบวูบวูบนะถ้าเข้ามา ปลาเข้ามาแต่ละรอบ น้ำก็จะสะเทือน มานะพวกเขาก็มาหยุดตรงหน้าท่อ เห็นเงาลางๆลางๆเลย น้ำขุ่นนะเข้ามาเยอะมาเยอะจนน้ำขุ่น <laughs> ได้อะไรขึ้นไปอ่ะ โอ้ยได้กิ่งไม้นึกว่าได้ปลา <laughs> โอ้โหผัก แข็งมากเลยเนาะนั่นเอากิ่งไม้ได้เลยน่ะ ยายก็นึกว่าเขายกปลาขึ้นไป โอ้ <laughs> ตกตก ยอมไหมลงไปเอาอีก นั่น นั่น นั่นเป็นกิ่งไม้ไม้แห้งไม้หัก โอ้ปากแข็ง เอ้า กิ่งไม้แห้งนั่นน่ะ กิ่งไม้ผุอ้าวกินอ้าวกิน โอ้ย โน่นกลุ่มโน้นนะ กลุ่มโน้นได้ปลาได้อาหารนั่น โอ้ ลมลมลม ลมลมค่ะ ปลา ยิ่งลมปลาก็ยิ่งมาหน้าท่อนู่น นู่น วิบวิบวิบเลยค่ะนู่น มาก็ต้องกลับออกไปแหละไปไม่ได้ ดูแต่หัว อยู่ในนี้เนี่ย เยอะนะคะ นั่นๆ โอ้ นู่นน่ะ นู่น โอ้ กลุ่มนี้มา โอ้ กลุ่มนี้มา ดำปึ๊ดเข้ามา โอ้ มาก็ต้องหมุนตัวกลับ ลมแรง ลมแรง ลมแรงค่ะ ลมแรง โอ้ ลม ลม โอ้ ปลาใหญ่ นู่น นู่นน่ะ มาถึงปากท่อเลยค่ะ ออกไปใต้ท่อแล้ว ชนท่อแล้ว โอ้ นู่นน่ะ โอ้โห โอ้ <laughs> กลุ่มร้องเพลง โอ้ นู่น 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 ปาด ออกไปแล้วค่ะ ชนท่อกลับไปแล้ว ลมมา ลมมาอีก ใหญ่ อู้ มากลุ่มใหญ่เลยค่ะรอบนี้นู่น นู่น อู้ อู้โห อู้มาเป็นกลุ่มเป็นก้อนเลย เข้าหน้าท่อค่ะ ทางโน้นทางโน้นค่ะเป็นท่อทางโน้น นู่น เห็นไหมหน้าท่อเลยค่ะ ทางนี้ก็จะเป็นอู้เอาปลาเล็กไปแล้ว โอ้ดิ้นแรงเลยเอาปลาเล็กไปแล้ว ทางนี้เป็นทางท่อน้ำค่ะนี่ ท่อใหญ่ท่อใหญ่ลงในบึงค่ะ เนี่ย ท่อใหญ่ นี่เขาก็จะมาอยู่หน้าท่อ จะอ้อมเข้าไป อ๋อ อ๋อ เข้ามาตรงนั้น ตรงนั้นก็จะเป็นทางปลาเล็กอยู่ ก็จะเป็นทางปลาหมอนั่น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  โอ้ยเสียงนก เสียงกาค่ะ เยอะมาก นกทั้งกาทั้งปลา นู่นนู่น นั่งไปนั่งมาก็ง่วง ง่วงเสียงนกโอ้ ใหญ่จังตัวนั้นดูดูดู นู่นนู่นนู่นนะคะ นู่นจนน้ำวนน่ะ ตรงน้ำลึกนะคะนู่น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 เขาเล่นน่ะ นั่นนั่นนั่นกาก็ลงมาเอากาก็ลงมา เอา เห็นปลาเขาก็มาดัก เอ้าโอ้โห โอ้ได้ปลาเล็กไปแล้วโอ้ ไปแล้วค่ะหนู อืม อู้อุ้ยฟังเสียงฟังเสียงทางนี้ก็จะเอา <laughs> เอาไม่ได้หรอก โอ้ย อยู่หน้ากล้องเลย อืม คุณยายก็จะเก็บภาพตรงหน้าท่อก่อนค่ะ วันนี้ลมมากลมแรง ปลาขึ้นมาเยอะเลยค่ะเป็นทางเลย โอ้ย โอ้ ย กาดำคิดว่าจะได้เนาะ ว่าจะได้ปลา ทางโน้นก็นกตัวขาวกำลังมา ยิงนกตัวขาวตัวหนึ่งนู่นนะคะ ขาวตัวนี้กำลังเดินมาทางนี้ท่อหน้าท่อเขาก็รู้ว่าปลาที่นี่ นกกาก็จะมารออยู่ที่นี่ค่ะ หน้าท่อเลย ฟังเสียงดิ้นเด้อปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บ กลางน้ำโอ้กลางน้ำโอ้ โอ้ไม่ให้ภาพเลยตัวใหญ่ๆเอ้ยนู่นนู่นนะคะ นู่น นู่น ลงแล้วลงแล้วลงบึงแล้วนู่น นู่น นู่นนะคะ โอ้ นู่นนู่น หยุดอยู่ตรงนั้นเนี่ย นกขาวตัวนั้น เดินมาเรื่อยๆเรื่อยๆจนจะถึงหน้าท่อ โอ้ อุ้ยไปแล้วปลาเล็กกระโดดเลยค่ะ ตกใจ โอ้ ปลาเล็กกระโดดหนี ปลาใหญ่มา ไปอีกแล้วทางโน้น ฟังเสียงปลาใหญ่ไล่ปลาเล็กก็จะตุ๊บ ตอนนี้ถึงปากท่อแล้วเดินไปเดินมาจนถึงปากท่อแล้วค่ะเนี่ย กาจะมากวนไหม เสียงปลาดิ้น ที่จริงเขาก็จะมาดักปลา นกกา ไปแล้วค่ะ ไล่ปลาเล็กใน ท่านที่เข้ามารับชมขอบคุณทุกกำลังใจค่ะ ขอบคุณมากๆค่ะทุกท่าน กดเลิฟกดไลค์ให้คุณยายด้วยค่ะ คุณยายกับหลานๆ JR ค่ะ พามาชมบรรยากาศที่บึงใหญ่ค่ะ บึงใหญ่ บึงใหญ่แห่งนี้จะมีทุกสิ่งทุกอย่างให้เราชมธรรมชาติล้วนๆค่ะ บ๊ายบายค่ะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ ขอบคุณมากๆค่ะ เจอกันคลิปหน้า ไปแล้วค่ะ ไปแล้ว